สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนค่ะ เช้ามื้อนี้แม่ขาว <laughs> เสียงพระลั่นระฆังค่ะ เช้ามื้อนี้แม่ขาวสิพามาเบิ่งเอ่อ ว่านค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง ที่บอกว่าต้นเศรษฐีวินสันต้นเนี่ย ตั้งแต่ได้เพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะแม่ขาวก็ มีโชค หลายครั้งหลายคราอยู่ค่ะพี่น้อง หลายอีหลีจ้ะ หลายรอบอีหลี น้อยบ้างหลายบ้าง มีน้อยบ้างมีหลายบ้าง ค่ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิให้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแหน่เนาะค่ะ รอบนี้คิดว่า รอบนี้แม่ขาวคิดว่าเพิ่นน่าจะมาให้โชคอีกนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกดอกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยจ้ะว่าเป็นจั่งใด พี่น้องเห็นบ่คะ ผ้า ผ้าสามสีที่ผูกไว้นั่นก็คือผูกไว้ตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่เพิ่นได้เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นให้โชคทีแรกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นมาหลายรอบแล้ว ค่ะ ต้นใหญ่ขึ้นแล้วขึ้นมาหลายรอบแล้ว แล้วรอบนี้เพิ่นก็คงมาให้โชคอีกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นออกดอกค่ะพี่น้องสามดอกเลยจ้ะพี่น้องบ่เห็นบ่จ้ะ นี่สามดอกเลยค่ะ สามดอกติดกันเลยยังสวยงามเลยค่ะพี่น้อง ก็ว่ากันว่าถ้าเพิ่นออกดอกสิแสดงว่าเพิ่นมาให้โชคค่ะ ก็ได้เพิ่นมานี่ก็ หลายเดือนแล้วก็ถูกมา หลายครั้งแล้วค่ะพี่น้อง เกือบสิบครั้งแล้วจ้ะ ที่ถูกหวยนำเพิ่นมานี่จ้ะ ก็มีเที่ยน้อยบ้างหลายบ้างค่ะพี่น้อง มีได้เอ่อ สามสี่หมื่นก็มีค่ะหมื่นกว่าบาทก็มี ห้าหกพันก็มีแล้วแต่จ้ะ แม่นว่าถ้าเราบูชาดีๆถ้าเราขอดีๆเพิ่นก็สิให้ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ได้มีติดบ้านก็หามาติดบ้านไว้เด้อจ้ะ เศรษฐีวินสันค่ะพี่น้องชื่อเพิ่น เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ขาวสิอ่า นำคลิปที่ว่า ขอโชคนำเพิ่นมาลงเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ